ดอกกระเจียวเป็นดอกไม้ที่กินได้เป็นพืชผักที่น่าปลูกมาก ดอกจะมีรสร้อนมีกลิ่นหอม ช่วยขับลม ท้องอืดท้องเฟ้อแก้ปวดท้องแล้วก็ปวดเมื่อย และสามารถลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะ ปลูกในกระถางก็ได้ เล็กปลูกแล้วเห็นผลแล้ววันนี้จะมาแนะนำวิธีการปลูกกันจ้า
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealthy Rich Channel นะคะ คลิปนี้เล็กจะพามาปลูก ดอกกระเจียวค่ะ ต้นกระเจียว ดอกกระเจียวที่ดอกสวยๆนะคะ สีม่วงๆกินได้ นะคะ อันนี้วิธีการที่เล็กทำจะมาอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ แรกๆเลยคือเล็กได้หัวดอกกระเจียวมาแบบนี้นะคะ คล้ายๆหัวขมิ้นนะ หลังจากนั้นให้เรามาแยกค่ะ อยากได้กี่ต้นก็แยกออกได้เลยนะคะ อันนี้เล็กจะทำเป็น4ต้นนะคะ ก็คือให้เรา เด็ดออกแบบนี้นะ นี่ค่ะ แบบนี้ปลูกได้เลยนะคะ เราจะฝังลงดินเลยหรือว่าวางไว้บนดินใช้ดินกลบเล็กน้อยก็ได้นะคะ ซึ่ง ต้นกระเจียวที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือเล็กวางหัวลงบนดินเนาะ นี่ค่ะ ในนี้มันก็จะมี เศษของหัวแล้วก็หน่อใหม่นะคะ เดี๋ยวเล็กจะเอาออกมาเพื่อที่ว่าจะให้ได้หลายๆต้นนะคะ ใครที่มีพื้นที่น้อยสามารถปลูกใส่กระถางได้เลย นี่มันก็จะเป็นหน่อใหม่แน่นอนค่ะ เพราะว่าเล็กเคยแยกแล้วนะคะ อยากให้ได้หลายๆหน่อนะคะ นี่มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือต้นที่เกิดจากหน่อที่เล็กให้ดูเนาะ ก็คือวางไว้เฉยๆค่ะ แล้วมันก็จะได้ต้นขึ้นมาสวยมากนะคะ จากนั้นมันก็จะมีดอกให้เราค่ะ และเล็กปลูกแล้วได้ผลแล้วนะคะท่านผู้ชม อันนี้คือเพิ่งจะปลูกนะคะ เพิ่งจะปลูกลงใหม่ก็คือเอามาให้เกิดต้นซะก่อน ยังไม่ให้เกิดดอกนะคะ ส่วนที่เกิดดอกคืออยู่บนคูสระนะ และอันนี้คือขยายไปได้ประมาณ 3-4 วันนะคะ มันก็จะมีเหลืองๆบ้างเพราะว่ามันโดนแดด มันโดนแดดนะคะ เดี๋ยวมันก็สวย เดี๋ยวก็ฟื้นค่ะ นี่ ทำให้มันตรงๆ อันนี้มันข้ามแล้วนะคะ บางหลุมเล็กก็ปลูก2หัว2ต้น นี่ค่ะ เราก็จะมีดอกกระเจียวไว้กิน ทำได้ง่ายๆนะคะ ที่อธิบายไปหวังว่าคงเข้าใจก็คือใช้หัวค่ะ เอาแต่หัวมา ที่เล็กได้มาคือได้มาแต่หัวนะคะ ไม่ใช่ต้นแบบนี้เนาะ ทีนี้มาดูวิธีการสาธิต ตรงที่เป็นหัวนะคะ ในส่วนของ ที่เป็นหัวก็คือวางลงไปแบบนี้นะ แล้วก็ไม่ต้องกลบหมดนะคะท่านผู้ชมบางส่วนเท่านั้น เหมือนข่ากับขมิ้นเลยนะคะ กดลงไปง่ายมาก มันก็จะแตกเป็น ตาออกมานะคะ เป็นหน่อเป็นตาออกมา นี่ค่ะ เหมือนพวกหน่อข่าเลยนะคะ เหมือนกับขมิ้นแบบนี้เลย ก็ตรงนี้2หน่อก็จะได้2ต้นนะคะ จากที่เล็กสังเกตดูนี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เพิ่งย้ายมาเพราะว่ามันสวยมากแล้ว มันก็อยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ คือ ดอกกระเจียวชอบแสงแดดนะท่านผู้ชมดินแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เวลาปลูกลงต้นเนี่ยไม่ต้องฝังลึกนะคะ แล้วก็ทำดินหลวมๆเนาะ เดี๋ยวพอรดน้ำหรือฝนตกก็จะซึมเข้าสู่ราก รากก็จะดูดกินน้ำได้ง่ายนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีสวนกระเจียวเล็กๆนะคะ เอาไว้เก็บกิน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น มะพร้าวนะคะ เอามาปลูกไว้แล้วก็ ข้างบนก็จะเป็นกล้วยค่ะ กล้วยมีกล้วยเทพรสนะคะ อยู่กอนู้นเดี๋ยวจะแยกได้หน่อใหม่ละ มีหน่อใหม่เกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้า ใจขาวนะคะ หวานอร่อยนะคะ ไม่เปรี้ยว แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ตะไคร้นะคะ เพิ่งเอามาปลูกได้ไม่นาน เห็นไหม ติดหมดเลย ด้านบนจะเป็นดินขี้มันนะคะ เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยก็เอามากลบเนาะ นี่ แล้วก็อันนี้เป็น เล็กจะทำเป็นโซนผักสวนครัวนะคะ อันนี้ตอนที่เอามาปลูกน่ะ มันก็โทรมแบบนี้นะคะ แย่กว่านี้อีกเนาะ ติดแน่นอนค่ะ ตรงนี้ เป็นกล้วยค่ะ สุกแล้วเล็กบอกว่า3วันโหเร็วกว่า3วันอีกนะคะท่านผู้ชมเหลืองแล้ว นี่กล้วยน้ำว้านะคะ เดี๋ยววันนี้จะต้องได้เอาลงละ ตอนแรกว่าจะเอาไปทำกล้วยฉาบสุกซะแล้วนะคะ สุกง่ายมากเลย เดี๋ยวจะได้เอาลงนะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ มีแต่ของกินค่ะ แล้วก็มีข่ามีพริกเนาะ มีมะละกอ อยู่ด้านหลังนะคะ อันนี้ก็กล้วยต้นสวยมากๆเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูต้นกล้วยตรงนี้คือ สูงมาก ต้นอวบมากเลยนะคะ เดี๋ยวเล็กถ่ายให้ดู ดูค่ะ สูงมากแข่งกับต้นตาล <laughs> เนี่ยค่ะ ก็จะอุดมสมบูรณ์นะคะ ใส่ปุ๋ยช่วงนี้ไม่ได้รดน้ำ เทวดารดให้นะคะ ฝนตกประจำ นี่ก็เป็นกุหลาบทูโทนค่ะ นี่เพิ่งใส่ปุ๋ยไปก็แตกยอดใหม่นะคะ จากโทรมๆเลยนะ ย้ายมา นี่ เห็นไหมคะ ใส่ปุ๋ยขี้มัน แตกยอดใหม่ทันทีเลย เดี๋ยวก็ออกดอกค่ะ นี่ สีชมพูหวานสวยนะคะ ค่ะ ก็เป็นวิธีการปลูกผักสวนครัวง่ายๆนะคะ อย่างละเล็กละน้อย เป็นสวนกล้วยค่ะท่านผู้ชม ปลูกกระเจียวนะคะ เป็นพืชผักโบราณเนาะ ก็มีกลิ่นหอมนะคะ รสชาติดีกินสดก็ได้ กินแบบลวกก็ได้นะคะ กินกับส้มตำก็ได้สดๆ มีประโยชน์มาก อย่าลืมไปปลูกนะคะ บางคนอาจจะยังไม่มีเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ เล็กขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ